สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับเราไลฟ์แชร์ค่ะ ไลฟ์แชร์และแบ่งปันความสุข ความมันความสนุกมา ให้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็ เอาคู่รักคู่ จริงคู่จิ้น นี่นะคะ มาให้รับชมกันเนาะ สำหรับเบลล่าราณีนะคะ ช่วงนี้อะไรก็ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเนาะ แต่งตัวก็หวานหวานชีวิตจริงก็หวานนะคะ ข่าวแว่วๆมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ แค่รอ เลิกยามงามดีอะไรประมาณนี้เนาะ เฮียของเราก็ได้จูงมือน้องเข้าไปรู้จักกับป๊าป๊ามาม่าแล้วนะคะ และอีกไม่นาน ก็คงจะเป็น ข่าวดีนะคะ และนี่ก็เบลล่าทำบุญช่วงวันเกิดเนาะ สำหรับภาพนี้ก็มาจาก หนังสือของ ไม่ใช่ ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้นะคะเฮียเราก็ฟิตนะคะ จะฟิตจะปังขนาดไหนมาดูกันค่ะ ในรายการ นี่นะคะ ดูเฮียของเรา ลุ้นจนแบบว่าแสดงออกมากๆเลยนะคะ ของเฮียเราดีใจกับน้องที่ได้รับรางวัลนะคะ พอประกาศชื่อแค่นั้นเฮียเราก็ แอบจนกระโดดขึ้นมาเลยนะคะ ดีใจ เราก็ดีใจแทนเบลล่าเรา นะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เฮีย พวกเรา FC ทั้งหลายก็ดีใจกับเบลล่าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีภาพ ชมน่ารักน่ารัก TikTok ของน้อง เบลล่าทำ น่ารักน่ารักนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินอะไรเป็นอะไรก็เป็นเงินมาหมดนะคะ คู่นี้เนาะ ดูสิคะรางวัลก็จนนับไม่ถ้วนเลยค่ะ จะยืนเท่แค่ไหน แต่พอดีใจก็ กระโดดโลดเต้นออกมาแบบว่าแสดงออกมาน่ารักน่ารักเลยนะคะเฮียเราเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเราชาวไลค์แชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กด love ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกทีมงาน แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพสวยๆหล่อๆนะคะ เฮียเวียร์ศุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่าราณีแคมเปญนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับ FC เพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด ติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ